เอาละครับเดี๋ยว เอาละครับ เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ชายผู้หญิงทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเจ Mrkhunyo ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวระบบห้องใหม่นะ จริงๆมานานแล้วแต่ผมเพิ่งสะสมจิ๊กซอว์ครบนะ ก็รอผมว่างถ่ายคลิปนะ นี่เป็นห้องล็อบบี้สำนักงานคุกฝุ่นนะ ก็เป็นห้องอีกแบบนึงแหละนะ มาซื้อเลย วันนี้ผมก็นี่ปลดล็อก เรียบร้อย แล้วอันนี้คือห้องเดิมผมนะให้ดูแต้มก่อน เดี๋ยวผมไม่รู้ดูแต้มไงไปดูในไลน์เนี่ยแหละ ตอนนี้โอ้ยแต้มตกเนี่ยแต้มผมอยู่ที่ 56,685 นะ ก็ถือว่าสูงอยู่นะ ซึ่งผมก็จะซื้อห้องใหม่ ก็ซื้อห้องใหม่นั่นแหละแล้วมันจะไป ไม่มีอะไรเปลี่ยน ก็ไปตรงสลับทำนองสลับนองคือเป็นห้องนะ เดี๋ยวต้องเลื่อนทางซ้ายสิ นี่จะมาคุดฝุ่น ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวต้องดูซิว่า มันจะทำยังไงให้มันดูดีนะอ่ะเริ่มต้นมาจะเป็นแบบนี้นะ เราจะใส่เฟอร์นิเจอร์แบบทั้งหมดเลยเดี๋ยวปะ โอ้ยมันเอามาห้องนี้ต่อได้โอเคครับ เดี๋ยว ถ้าเรามันจะมีระบบหนึ่ง เดี๋ยว ออกก่อน นี่วิธีการตกแต่งห้อง แล้วก็ นี่เขาจะมีแต่งให้อัตโนมัติเลยนะ ใช้เลย เอา ของมันมี หากเราผมจะมาจัดห้องโชว์แล้วนะ เดี๋ยว ของตรงนี้ผมจะเอาออกก่อนออกไปก่อนนะ มาวันนี้ก็จะมาไม่เล่นแต่มาจะมาจัดห้องโซนนี้จะเป็นโซนอาหารนะแต่ผมยังไม่มีอะไรที่เป็นโซนอาหารนี่ เดี๋ยวก็จะมาจัดห้องอะไรไปก่อน มีผักนี้ทิ้งไป เดี๋ยวก็เพิ่มกันนะ เดี๋ยวเริ่มขั้นตอนแรกจากเดี๋ยวเปียโน เอาไว้ตรงนี้ถูกละ เรากดตรงนี้แล้วกันนะ จะมีเตาผิง ผมไปไหนดี เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เตาผิงไม่มีวันดับ เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูห้องเดิมด้วยว่าเฟอร์นิเจอร์ห้องเดิมหายหรือเปล่าถ้าไม่หายถือว่าดีเลยนะ เดี๋ยวให้ตรงๆครับโอเควันนี้นะ จะมีพรมใหญ่ไว้กลางห้องเลยครับ ผมยังไม่ได้ดูเรียนห้องเลยอ่ะ ถ้าเราตัวละครเซอร์จะเดินมานี่นะฮันก็คล้ายๆกันแหละอ่ะ เดินไปเรื่อยๆ ก็จะประมาณนี้มีด้านบนก็จะมีชั้นสองชั้นสองผมยังไม่วางอะไรกันนะผมจะเอาเป็นแบบสำนักงาน ถ้ามองจากมุมสูงว่าเป็นประมาณนี้อุ้ยมีขึ้นลง ปกติถ้าห้องแบบนั้นราคา 1,000 มันจะไม่มีนะ ก็วางกันต่อ เปียโนผมใช้เปียโนเอ๊ะวางซ้ำได้หรอ ไม่วางซ้ำสองแบบได้อันนี้ อ๋อไม่ได้โอเค จะมีชั้นหนังสือมีเก้าอี้เดี๋ยวโซนรูปภาพ ผมไปตรงนี้นะ จากวาดภาพอันนี้เป็นร้านขายของ ร้านขายของ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่ ก็อันนี้เดี๋ยวเอาของหาดีกว่า ของเขาไม่เรียงให้ อันนี้เป็นวิทยุ วิทยุ เดี๋ยวไว้ตรงนี้เลย นี่ ตรงนี้ โอเค มีไหม แล้วก็มีภาพร้านขายของตรงนี้ อ๋อ คนอันเดียวกัน โอเค ไปของตกแต่ง ของแต่งจะเยอะนิดนึง ไม่นิดนึงอะ แล้วก็มีโซฟาครับ นุ่มสบาย ใครที่อยากมีห้องสวยๆแบบนี้ก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์ได้ฮะ ก็ไม่แพงนะ ไม่แพงแหละ โอเค เดี๋ยวผมขยับพรมหน่อยดีกว่า ให้มันอยู่พอดี นี่แบบนี้ โอเค จะมีของวางตั้งโชว์ เดี๋ยวไว้ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วของตั้ง นี่ แล้วก็จะมีอันนี้ จะมีแยกเป็นโซนแต่งตัว โซนอันนี้ สมมติเวลาคนเข้ามาก็เอาชุดแขวนประมาณนั้น วางตู้โชว์ต่อ อุ้ย วางได้ 70 เลยเหรอ โอ้ ตอนแรกผมนึกว่าต้องซื้อโน้ต ผมรีวิวแบบแปลกๆไง เดี๋ยววางนี้ต่อ ผมไม่รู้เนี่ย ไปแบบนี้ได้ อ๋อ นี่ต่อ โอเค เฟอร์นิเจอร์เยอะเนี่ย แล้วก็เอาเก้าอี้มาตรงนี้ ค่อยๆครับ เวลาแต่งห้องเพื่อความสวยงามนะ อย่างวันนี้แล้วกันนะ ถ้าเก็บละเอียดเดี๋ยวมาเก็บทีหลังต่อ เดี๋ยวส่วนคนเขาเวลาเข้าบ้านเราต้องมีพรมใช่ไหม วางพรมนี้แล้วกันนะ พรมผมเยอะมากอะ พูดตรง ใครอยากแต่งห้องแล้วมีเฟอร์นิเจอร์ใครกับผมก็มาแต่งพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ ภาพเล็กๆ เดี๋ยวภาพนี้ไว้สูงๆหน่อย นี่ เดี๋ยวจะมีภาพเล็กๆวางย่อยๆอยู่ นี่ภาพของกิจกรรมผมมีแค่ 3 อันเอง มีน้อย ตรงนี้ มีนี้ วาง ตั้งไว้ด้านบน มีอันนี้ โอเค วางยาวๆครับ ห้องผมมีคือเฟอร์นิเจอร์เยอะนี่ ห้องที่ท่านผู้ชมเห็นตอนแรกนี่คือของไม่ครบนะจริงๆอ่ะ มันไม่ครบอันที่ผมมี <laughs> โน้ตเต็ม นี่ก็มีเอาวางแผนของตอนนี้ 58 ตัวโน้ตครับ ด้านบนนี้เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยววางของต่อยาวๆ ต้องรีบมาก เดี๋ยวต้องวางพรม ต่อเป็นทางเลยดีกว่า เดี๋ยวแนวเดียวกันแล้วกัน วางให้ทับกันจะได้เป็นลายสวยๆ โอเค แล้วก็ต่ออีก อันนี้ โอเค สวย สวยงาม เราจะมีเทียน เทียนไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ตรงทางเข้า เอ๊ะ เดี๋ยวต้องเอียง เงียบมากเลย <laughs> มันใช้สมาธิจริงๆวางของครับ มีพรมแบบนี้เหรอ เดี๋ยวไว้ตรงทางขึ้นนะ แต่ผมยังไม่ใช้หรอกทางขึ้นนะ ยังไม่ได้ทำอะไรแน่นอน ไว้นี้ โอเคครับ มันเอียง
ต้องควรพรุ่งนี้วันที่ 5 ใช่ไหม
โอเค ต่อไปก็เป็นอันนี้แล้วกันนะ ตั้งเรียงดู ผมว่าไม่ค่อยสวย รู้สึกแบบนั้น เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวเลื่อนก่อน เป็นโต๊ะอาหาร แบบ welcome drink ไว้ตรงกลางเลย อันนี้แล้วกันนะ เอาอันนี้ นี่ตัวโน้ตเต็ม ถ้าเห็นเต็มแบบนี้ก็คือเราจะต้องไปตรงหมวดเล่นเพลงนะครับ ตรงแก้ไขทำนองนะ วางไป2อัน ห้องอัพนะ โอเค ได้1ครับ ไปอัพยาว อันนี้เพิ่มเป็น 86 โอเค วางเพิ่มต่อครับ เดี๋ยวไปตรงหมวด เนี่ย เฟอร์นิเจอร์พิเศษไม่มีเลยฮะ จะมีชิงช้า ชิงช้าเนี่ยคนชอบเล่นเยอะสุดอะ เวลามาบ้านห้องผมอะ ไปมาเล่นกัน ตรงนี้ ใช่ นี่ สวยงาม แล้วก็จะมีบ้านสัตว์ ผมไว้มุมนู้นดีกว่า ตรงไหนดี ตรงนู้น โอเค ด้านบนผมจะไม่วางอะไรเพิ่มนะ โอเค อย่างวันนี้ ตรงนู้นกะเป็นโซนอาหารไง ไม่รู้พื้นที่มันจะพอวางหรือเปล่า ในอนาคตผมจะวางนะ ตอนนี้ไม่วางหรอก นี่ก็โอเคอยู่นะ จะมีไฟ ไฟผมไว้ตรง โอ้โห จริงๆห้องเก่าผมจะวางไว้ข้างตรงประตูนี่เลย ตรงนี้มันไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเอามุมตรงที่มันไม่มีแสง นี่ <laughs> ไม่มีแสงเพิ่ม อะไร วางเพิ่มไป เอาไว้ข้างรูปภาพแล้วกันนะ โอเคครับ แล้วก็จะมีตัวตุ๊กตาปลา ปลาคาร์ฟ เอ๊ะ เรียกว่าปลาอะไรนะ เรียกปลาคาร์ฟ ปลาทอง ตัวโน้ตเต็มละ ไปต้องแก้ทำนองเดี๋ยว ผมว่าผมต้องซื้อ จิ๊กซอว์นี้ผมเหลือ 200 จิ๊กซอว์ ถ้าอยากได้เพิ่มไปตรงกิจกรรมครับร้านค้า ผมไม่ค่อยได้แลก skin เรื่องนี้เลย ไม่แลกเลยแหละ นอกจากกิจกรรมที่มันจำกัดนี่ครับ แลกยาวๆเลย ผมไม่สน skin เลยมากเท่าไหร่นะ ถ้าเป็น skin แบบประจำกิจกรรมอะไรพวกนี้เอา จริงๆมันก็ไม่จำกัดเวลานะ แต่ผมรู้สึกแลกแล้วมันอบอุ่นใจกว่า ขี้เกียจเลื่อนขึ้นลง เดี๋ยวตัดไปตอนผมแลกไปเยอะๆแล้วกันนะ เก็บตอนนี้ผมแลกไปสเปกตรัมเหลือ 498 ซีได้โน้ตเท่าไหร่เอ่ย 12 อัน เวลอัพได้ปะ โอเคได้ครับ ไปต่อ เคเวล3ครับ ถือว่าน้อยนะ แต่ห้องนี้คือวางของได้เยอะอะ เวลน้อยแต่วางได้เยอะครับ ไปวางของต่อครับ อยากขยับไปมุมนู้นแต่คือมันขึ้นมาด้านบนอะ เดี๋ยวลองขยับตัวละครสิ เกี่ยวไหม <laughs> คือผมไม่เคยลองนะ เพราะผมไม่ได้มีห้องใหญ่แบบนี้ ไม่เกี่ยวครับ วางกันต่อ เรื่อยๆ เดี๋ยวป้าผมไว้อยู่เป็นบ้าน นี่จ้าบ้านฉัน นี่ เอายาวๆครับ นี่ <laughs> โซนคริสต์มาสอ่ะ จะมีตู้ไว้ตรงนี้แหละ เอ๊ะ ไม่ดีกว่า นี่ก็จะมีแกจกัน การวางไว้ประดับตรงนี้จะสวยครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวไว้ประมาณตรงนี้นี่ เอ๊ะ ตรงนี้แหละ <laughs> จะวุ่นวายนิดนึงครับ ตื่นเต้นวันนั้น จะมีตรงจักจั่น ก้านไม้ ห้องนี้เสียงเพลงพอนะ นี่วันนี้ โอเค ตัวโน้ตจะเต็มแล้วครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าขาดอะไรบ้าง ไม่อยากเสียสเปกตรัมเยอะ โอ้ยขาดอีกเยอะเลยเนี่ย อัพให้เวลอัพอีกสักรอบ โอเคครับ ตอนนี้แลกจนสเปกตรัมเหลือ 213 โอ้โห ดูสิได้โน้ตเพลงเท่าไหร่ 21 ครับ โอเค เวลอัพเถอะนะ ทำไมรู้สึกเหมือนไม่น่าจะอัพ ไม่อัพผมต้องซื้อเพิ่ม อ๋อ โอเค <laughs> ไป โอเค เวลอัพครับ มาอีกนิดนึงพอนะ เวล4ละ โอเค ตอนนี้วาง อุ้ย 118 โอเค เดี๋ยววางอะไรเพิ่มนี้ เดี๋ยวจะมีตรงนี้ เอ๊ะ ผมซื้อมา2อันเหรอเนี่ย เอ๊ะ อ๋อ ตรงนี้ไม่ได้วาง เดี๋ยวเอาวาง ตรงนี้มันโล่งอะ ไว้ตรงนี้แล้วกัน ชิด นี่ ตอนนี้เหลือ ตอนนี้ใช้103แล้ว วางของตรงไหนเพิ่มดี แต่ผมเก็บไว้ก่อนดีไหม เดี๋ยวผมวางอะไรเล็กๆ รายละเอียดเล็กๆไป นี่สวยๆ เอาเลื่อนไม่ได้ นิดนึง นี่ ไม่ต้องทำอะไรละ แต่งห้อง <laughs> หัวกระดูก เอ๊ะ รู้สึกผมมีภาพเยอะกว่านี้ เอาภาพวางก่อน ตรงนี้ ทำได้สวยกว่านี้ เออ ไม่สวย นี่แต่งห้องจนจบคลิปครับ บอกเลย ถ้าอยากให้สวยๆ มันต้อง เดี๋ยวเอานี้ไว้ให้สุดเลย นี่ อันนี้ยกตรงกลาง วันนี้ผมจะเป็นแบบมุมรูปภาพแล้วกันนะ นี่โอเคครับ แล้วจะมีภาพอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะไว้ด้านบนนะ นั่นผมจะเป็นแบบภาพสำนักงานพวกนี้นะ ตรงนี้จะเป็นชั้นสำนักงานครับ ซึ่งบอกก่อนว่ายังไม่ได้แบบเปิดทำการ ระวางอะไรไว้ก่อน ถ้าวางสวยๆต้องประมาณนี้ป่ะ แต่ไว้มุมห้องดีกว่า นี่ เดี๋ยว โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวผมเอาอันนี้มา กันคนขึ้นมาครับ แบบบอกไว้ว่าแบบ ยังไม่ได้แบบเปิดทำการเลย โอเค ก็ประมาณนี้ ก็เมื่อคิดว่าไง สวยไหม อาจจะรกนิดนึงนะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึง เดี๋ยวไปดูห้องเดิมสิ ว่าห้องเดิมผมเฟอร์นิเจอร์หายเปล่า มาลุ้นกัน เชิญมาเนี่ย แต่ถ้าอยากดูคลิปที่ผมเล่นกับเพื่อนพรุ่งนี้ เดี๋ยวต้องรอดูนะ เฮ้ย เฟอร์นิเจอร์อยู่ครบ โอเคครับ เฟอร์นิเจอร์หนึ่งอันสามารถใช้ได้หมดทุกห้องเลยนะ นี่ห้องเดิมผมเวลเท่าไหร่ เวล 9 โอเค ก็ขอกล่าว เดี๋ยวต้องปิดคลิปด้วยห้องใหม่เลย ไปก่อน โห ในรูปภาพตอนนั้นน่ะ <laughs> ของเต็ม ก็ขอกราบ ขอสวัสดี บ๊ายบายทุกคนด้วย วันนี้ บ๊ายบายครับ